คุณศรีสุวรรณนะครับเห็นบอกว่าไปยื่นปปชเพิ่มเติมอีกแล้วในกรณีที่นายกจะออกพรบกู้เงินมาแจกเงินดิจิทัลวอลเล็ตนะครับ ต่อมาครับนักร้องอีกคนหนึ่งที่เราจะโฟกัสกันก็คือวันนี้เนี่ยคุณศรีสุวรรณนะครับเห็นบอกว่าไปยื่นปปชเพิ่มเติมอีกแล้วในกรณีที่นายกจะออกพรบกู้เงินมาแจกเงินดิจิทัลวอลเล็ตนะครับมันยอมไม่ได้จริงๆเรื่องนี้เพราะว่าทางสตงและปปชเนี่ยเขาก็ตั้งคณะกรรมการขึ้นมาทำงานคู่ขนานนะครับเหมือนกับเป็นคณะกรรมการพิจารณาการแจกเงินโครงการดิจิทัลวอลเล็ตแบบเงาด้วยซ้ำนะครับเพราะงั้นคุณศรีสุวรรณจรรยาเองเนี่ย เมื่อเหตุการณ์มาถึงข้อสรุปที่ว่าต้องกู้เงิน ก็เลยเดินทางไปที่สำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปชนะครับ นายศรีสุวรรณผู้นำองค์กรรักชาติรักแผ่นดินนะครับวันนี้ในนามองค์กรใหม่ได้เข้ายื่นคำร้องต่อปปชเพื่อขอให้ไต่สวนและมีความเห็นเสนอไปยังอัยการและศาลฎีกากรณีที่นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังจะเสนอให้มีการออกพระราชบัญญัติพรบ กู้เงินห้าแสนล้านบาทเพื่อนำมาแจกในโครงการดิจิทัลวอลเล็ต นะครับอันส่อไปในทางขัดต่อรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งร้อยสี่สิบประกอบกับมาตราห้าสิบสามของพรบวินัยการเงินการคลังของรัฐ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด และถือได้ว่าเป็นการฝ่าฝืนมาตรฐานทางจริยธรรมอย่างร้ายแรงด้วยนายศรีสุวรรณกล่าวว่าสืบเนื่องจากการที่นายเศรษฐาออกมาแถลงรายละเอียดโครงการแจกเงินดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาทให้กับประชาชนที่มีอายุ สิบหก ปีขึ้นไปนั้น โดยต้องเป็นผู้มีรายได้ต่ำกว่า เจ็ดหมื่น บาทต่อเดือนและมีเงินฝากต่ำกว่า เจ็ดแสน บาทในระยะเวลา หก เดือนแหล่งเงินนี่นะครับ ที่คนกังขากันอย่างมากที่นำมาใช้คือการออกพรบกู้เงิน ห้าแสน ล้านบาททั้งที่ก่อนหน้านี้ในช่วงการหาเสียงทุกคนจำกันได้ครับนายเศรษฐาปราศัยและสัมภาษณ์ต่อสื่อมวลชนโดยตลอดว่าจะไม่มีการกู้เงินมาใช้ในโครงการแม้แต่บาทเดียวซึ่งถ้าบอกประชาชนตั้งแต่แรกพรรคเพื่อไทยอาจจะได้จำนวนสสเขตและสสบัญชีรายชื่อที่น้อยกว่าปัจจุบันก็เป็นได้ ซึ่งอย่างไรก็ตามการจะออกกฎหมายกู้เงินนั้นรัฐธรรมนูญ สองพันห้าร้อยหกสิบ มีกำหนดไว้ชัดเจนในมาตรา หนึ่งร้อยสี่สิบ ว่าถ้าจะกระทำได้ก็เฉพาะได้อนุญาตไว้ในกฎหมายงบประมาณกฎหมายเงินการเงินการคลัง กฎหมายเงินคงคลังนะครับและกฎหมายว่าด้วยวินัยการเงินการคลังเท่านั้นเว้นแต่ในกรณีจำเป็นรีบด่วนเท่านั้นส่วนพรบ ว่าด้วยวินัยการเงินการคลังของรัฐ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ที่กำหนดไว้เป็นการเฉพาะในมาตรา ห้าสิบสาม ก็คือต้องมีกรณีเร่งด่วนเป็นเรื่องต่อเนื่องเพื่อแก้ไขปัญหาวิกฤตประเทศและไม่อาจตั้งงบประมาณประจำปีได้ทันเท่านั้นนะครับ ซึ่งกฎหมายที่ระบุไว้ลักษณะนี้แต่ผันมาดูพรบเพื่อกู้มาแจกในขณะนี้มองดูแล้วยังไงยังไงก็ไม่มีเหตุผลเพียงพอที่จะนะให้รัฐธรรมนูญและกฎหมายข้างต้นเนี่ยนะครับมีความเห็นตรงกันอย่างนั้นนะครับเพราะดูยังไงเหตุผลของรัฐบาลที่จะกู้กับเหตุผลทางกฎหมายที่ระบุไว้มันย้อนแย้งกันศรีสุวรรณจรรยาเลยกล่าวเพิ่มเติมว่าเหตุผลประการเดียวที่เศรษฐาจำเป็นต้องกลืนน้ำลายตนเองก็เพราะว่าไม่สามารถปฏิบัติตามเงื่อนไขที่เขียนไว้สวยหรูในหนังสือที่ชี้แจงต่อกกต.ตามมาตรา ห้าสิบเจ็ด ของพรบว่าด้วยพรรคการเมือง สองพันห้าร้อยหกสิบ ได้ แต่ จำต้องหาเงินมาใช้ขับเคลื่อนนโยบายดังกล่าวโดยการออกพรบกู้เงินและขณะนี้ก็มีความพยายามที่จะอ้างว่าประเทศมีวิกฤตจำเป็นต้องกู้เงินมากระตุ้นเศรษฐกิจทั้งที่สัปดาห์ที่แล้ว Fitch Rating ยังคงอันดับความน่าเชื่อถือของไทยไว้ที่ ดับเบิล บี บวกนะครับดังนั้นการกู้เงินมาแจก จึงมุ่งสร้างความนิยมทางการเมืองที่อาจก่อให้เกิดความเสียหายต่อระบบเศรษฐกิจของประเทศและประชาชนในระยะยาว ซึ่งการกระทำดังกล่าว จึงอาจเป็นการจงใจปฏิบัติหน้าที่หรือใช้อำนาจขัดต่อบทบัญญัติแห่งรัฐธรรมนูญหรือกฎหมายหรือฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตามทางมาตรฐานทางจริยธรรมอย่างร้ายแรง ตามรัฐธรรมนูญมาตรา สองร้อยสิบเก้า และพรป ว่าด้วยปปช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด หรือไม่อย่างไรด้วยผลดังกล่าวองค์กรรักชาติรักแผ่นดินจึงต้องนำความมาร้องเรียนให้ปปชดำเนินการไต่สวนและมีความเห็นและเอาผิดนายกรัฐมนตรีในกรณีดังกล่าวต่อไป เรื่องเดิมเกี่ยวกับการซื้อขายที่ดินเกี่ยวกับการเลี่ยงภาษีคุณเศรษฐาทวีสินเรืองไกรลีกิจวัฒนะก็ไปยื่นเรื่องให้คุณเศรษฐาสอบตัวคุณเศรษฐานะฮะยื่นให้คุณเศรษฐาในฐานะนายกแต่ไปสอบคุณเศรษฐาในฐานะก่อนมาเป็นนายกว่าเรื่องนี้มันถูกหรือมันผิดต่อจริยธรรมร้ายแรงหรือไม่นะครับผนวกกับเรื่องพรบกู้เงินที่จะไม่ผ่านในอนาคตและคุณเศรษฐาถ้าเกิดกฎหมายไม่ผ่านสภาเนี่ยความรับผิดชอบหลักก็คือต้องลาออกจากการเป็นนายกหรือไม่ก็ยุบสภานะครับ ถ้าลาออกก็ต้องโหวตนายกรัฐมนตรีคนใหม่ซึ่งประยุทธ์อาจจะกลับมาหรือเปล่าก็ยังไม่ทราบ
สนับสนุนโดย ปุ๋ยเคมีตราราชสีมงกุฎปุ๋ยคุณภาพดี คู่เกษตรกรไทย ผลิตโดยเกรียงไกรเคมีคอน สนใจติดต่อคุณเกรียงไกร ศูนย์ เก้า ห้า สี่ หก ศูนย์ ห้า ห้า แปด ศูนย์